เนยคิมเนยมานั่งอะไรกันเนี่ย
รอของเล่น
หรอของเล่นเหรอ
มีของมาส่ง
โอ้ของเล่นมาแล้วเหรอ
เย
ไหนลอง้แกะดูดิมันอะไรมันอะไรดูดิดูดิ
ของเล่นเราต่อ
เอาอุ้ย
เราต่อสร้างบ้าน
อุ้ยเหรอ เราสั่งกันมาเหรอไหนดูดิมันมีกี่ห่อดูดินับให้เพื่อนๆดู
หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้า
โอ้สีสวยมากเลยเนี่ยพ่อดูดิ ให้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 คิมถือด้วยนะ
ยิ้มถือ
ไหนคิมโหมันเป็นรูปบ้านเหรอเนี่ย เป็นรูปบ้านอย่างนี้เหรอ อ๋อ เราจะต่อเป็นไหนให้ดูดิว่ามันจะต่อเป็นรูปเงี้ยเหรอไหนเนย
เขามีแบบมาให้
อ๋อ ไหนชี้ดูทีมันเป็นแบบบ้าน แบบบ้านแบบคอนโดแบบอะไรพวกนี้เนาะชอบไหม
ชอบ
นะคิมมาชอบไหมล่ะ
หรือจะเอา
เออคิมชอบไหมเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนคิมนะอ๋อได้เหรอลูกอืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาต่อให้เพื่อนๆดูนะ
ใช่
โอ้แกะออกมาเยอะมากเลยนะเนี่ย มีสีอะไรมั่งอะเนยนิว
มีสีขาว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีแดง
โอ้โห เยอะมากเลยนะ
มาตัวนี้หน่อย
อันไหนคิม ไหนคิมต่อให้เพื่อนๆดูติ ไหนลองต่อดูดิมันเป็นยังไงอ่ะไหนพ่อดูติ ไหน ลองต่อดูดิต่อกันดูดิ เนี่ยเหรออ๋อนี่ไงเป็นบ้านก็ได้เป็น รถก็ได้เป็นประตูก็ได้ใช่ไหม ไหน โอ้สีสวยมากเลยนะเนี่ย
อืมตัวนี้หน่อย
อะไรครีมอ่ะครีมต่อสิ อ๋ออันนี้คือกำแพงเนี่ยเนี่ยใช่ไหม กำแพงเนี่ยเนี่ยมันตั้งอย่างนี้ได้ใช่ไหมลองตั้งเพื่อนเพื่อนดูอ๋อเนี่ยเวลาตั้งเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอตั้งได้แล้วเนี่ย เห็นป่ะตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นกำแพงเห็นไหม เนยนิว อือหือเยอะมากเลย เยอะมากเลยอ่ะ เนยนิวคิม มาอัปเดตกันว่า จากเป็นกองแบบนี้ เราจะต่อเป็นอะไรไหนเนยดูเดโอ้ย มีทางเข้าไหมลูก ทางเข้าทางไหน <laughs> มีหน้าต่างไหมไหนดูดิเปิดหน้าต่างให้เพื่อนดูดิเปิดได้ไหม <laughs> ชอบชอบกันไหมของเล่นวันนี้ อืมอ๋ออันนี้อัปเดตนะของเนยนะโชว์เด้โชว์เด้ ของเนยโชว์หน่อย โอเค ไหนของที่นิว
บ้าน
อ๋อเป็นบ้านเหรอนิวทำไมบ้านไอ้นั่นสูงจังอ่ะ
อันนี้
นะ ไอ้นั่นทำไมสูงจังหันไหมเพื่อนๆดูดิหันมาข้างๆฮะทำไมมันสูงจังอะลูกมันคืออะไรปล่องไฟเหรอ หรือไง
หนูชอบสูงสูง
อ๋อชอบสูงสูงเก่งมากเลยมาอัปเดตของคิมพระเอกของเรา ไหน อ้าวแป๋ว ของคิมเหรอเนี่ยเออเฮ้ยโอเค โอเคไป เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว โอ้โหโอ้โหระเบิดเลยเหรอโอ้โหโอ้ยระเบิดเลยโอ้ย โอเคนะบอกเพื่อนๆให้ไปซื้อได้เนาะ อ่าไปซื้อได้นะ เด็กๆไปไปซื้อได้นะเพื่อนๆแบบนี้เป็นตัวต่อน่าเล่นมากเลย จะได้ไม่ต้องติดจอมือถือนะฝากกดติดตามด้วยเร็วเนยนิวคิม
ฝากกดแชร์กดไลค์และติดตามด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายคิมบ๊ายบาย